นี่ผัดมะเขือยาวนะคะ เอาเต้าเจี้ยวมาใส่หน่อย
หมดเลยเหรอ
ไม่เหลือไว้ให้ฉันก็ได้ วิ่งไปไกลอีกแล้วเต้าเจี้ยวอยู่ตรงนี้ มานี่ กูระเบิดเลย ใส่เต้าเจี้ยว วันนี้ใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดลงไป
เลย
ผัดไป อันนี้น้ำมันหอย เขย่าลงไป ผัดแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้เลย ให้มันสุก นี่ค่ะ ปิดฝาอบ พอสุกแล้วก็ชิมรสชาติเลยนะคะ
เออ
พอชิมรสชาติอร่อยแล้วก็ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้สุก แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ